สวัสดีทุกคนนะครับ ผม konatach นะครับ ในวันนี้เรากลับมากันในเกม Ann นะครับผม ซึ่งผมไม่ได้เล่นนานมากๆนะครับ หลายสัปดาห์ทีเดียวนะครับผม แต่วันนี้เรากลับมานะครับ แล้ว ผมก็ลืม save วะว่าผมอยู่ตรงไหนวะ น่าจะถึงตรง นี่เปล่า save 5กดไปเลยวะ จำไม่ได้ซ้ำมาถึงไหน น่าจะไปอยู่ที่สาขาแฟชั่นหรือเปล่า ครั้งล่าสุดของเรา โอเคครับผม ใช้ปุ่มอะไรบ้างวะ อ๋อ มี shift spacebar นะครับ มีหุ่นตรงนี้อ่ะ sewing machine เครื่องจักรเย็บผ้า แล้วก็มีตู้น้ำข้างในครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องจักรเย็บผ้า อุ้ย มาถึงก็มาเลยวะ หุ่นตามหลัง กูว่าไม่ใช่ละ แบบนี้ต้องวิ่งครับผม ที่มันช่างกว้างใหญ่จริงๆ แล้วพี่ยามไปไหนแล้วเนี่ย พอมองดูใกล้ๆแล้ว เหมือนว่าจะมีข้อความบางอย่างเขียนอยู่บนใบไม้นะ ให้เราปลุกพวกเขาทั้งหมด ปลุกไงวะหมายถึงพวกนี้เหรอ เอ้ยผมลืม โอเคครับ ปริศนาแบบนี้ไม่ได้ยากเลยเว้ย นี่ไง เรียบร้อยแล้วว่ะ ขอบคุณ กูมาทำไมเนี่ย เราได้รับเสื้อโค้ทนะครับทุกคน แล้วเมื่อกี้เห็นวิญญาณบางอย่างอยู่ด้วย ตอนนี้ก็มีเสื้อโค้ทครับ คือเราต้องเอาโค้ทมาใส่ให้หรือเปล่า นี่เปล่า อันนี้เปล่า you put coat ลง ต่อไปครับ ให้เราหา MRS skirt เหมือนกระโปรงยาวว่ะ Little scarf อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ นี่หรือเปล่า อันนี้นี่ผมว่านี่ นี่กระโปรง Take the skirt จะเอามันออกมาจากหุ่นหรือไม่ ขอตอบ no ก่อนนะครับ อาจจะมีอันตรายต่อเรานะครับ เดี๋ยวผมหาอันอื่นอีกด้วยนะครับ หุ่นอื่นอีก อันนี้คืออะไรเนี่ย Inspect box เปิดกล่องเหรอ ค้นกล่อง เราได้รับสครับมาครับแปลว่าอะไรวะ ผมไม่แน่ใจนะ ไม่มีอะไรน่าสนใจที่นี่ เป็นกระถางต้นไม้ ไม่มีอะไร ผมว่าเราต้องเอาแล้วครับ ได้มาแล้ววะ อ๋อเป็นผ้าพันคอ เรียบร้อยแล้วแล้วไงต่อ โอ้ Mister Coat Mister Skirt แล้วก็ Little Scarf เป็นยังไงบ้างอ่ะฉันคิดถึงพวกนายมากเลย อ๋อเหมือนเป็นชุดเสื้อผ้า แล้วเมื่อกี้ครับตัวประหลาดมันวิ่งเข้าไปทางนี้ผมก็ตามหลังมันไปนะครับ มีแผ่นกระดาษตรงนี้ครับผม ถึงใครก็ตามที่ได้อ่านสิ่งนี้ Keep calm and ใจเย็นๆแล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะ ฉันคือการ์ดเองทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ แค่อยู่ที่ตรงนั้นแล้วก็รอ ตรงนี้แล้วก็ตะโกนคำว่า security ดังๆฉันจะเข้าไปหาเธอโดยเร็วและไปช่วยเหลือเธอ โอเค แค่อยู่ตรงนี้สินะ ผมอยู่ตรงนี้แล้วครับยาม คุณอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้มีหมายเลขครับผม หมายเลข3แล้วก็มีกากบาท มีช่อง4ช่องนะครับแล้วก็เป็นกากบาทอยู่3ช่องนะครับช่องที่2เป็นเว้นว่าง เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันน่ะ อันนี้เป็นกากบาท ช่องที่2หมายเลข3ก็คือเหมือนรหัสนะครับ โอเคผมเข้าใจอยู่ แต่เราจะผ่านตัวนี้ไปได้ยังไงนี่สินี่ครับปัญหา ผมมาแล้ววะ อะไรเนี่ยมีหุ่นแปลกๆอยู่ข้างในด้วยครับ มันจะตามเรามาไหมอะไม่นะ อันนี้1ในช่องที่1 1 3หรือเปล่า1 3อันนี้ก็หุ่นธรรมดาครับผมไม่มีอะไร ไอ้พวกนี้ผมว่าเราอย่าไปชนมันนะครับ โอเค4ในช่องที่4 1 3-4 2ช่องที่3 1 3 2 4ผมว่าไม่ใช่นะ ลองเปิดดูครับโอ้ไม่ยัง กระดาษแผ่นสุดท้ายอ๋อไม่ งานสุดท้ายสำหรับแฟชั่น department เหมือนกับอันที่ผ่านๆมานะผมเป็น คำที่หายไปนะผม นักเรียนนั้นได้ คิดได้ประดิษฐ์ บางอย่างสักอย่างนะครับผม ให้กับ งานสุดท้าย ของปีนี้ จะถูกส่ง สักอย่างครับผม มีคำบางคำหายไป โอ้โห เดี๋ยวผมเอ้ยทำไมออกมางี้อ่ะเกือบตายเกือบตาย เดี๋ยวเราประตูนี้นะครับ อันนี้ เหมือนกันเลย อันนี้มี2บานนะเมื่อกี้นี้มี3บานอันนี้มี2บาน อันนี้ประตูซ้าย แล้วก็น่าจะ เดาเอานะครับขวา แล้วก็น่าจะประตูนี้แหละ ด้วยความที่ว่าผม มีเรื่องโชคลาภ นะครับโชคลาภในการหาทางนะครับผมแต่โชคลาภในการสุ่มของหรืออะไรไม่มีเลยนะครับ นี่มันทางตันน่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะเหมือนว่าที่นี่จะมีอะไรบางอย่างอยู่ เราจะได้เบาะแสที่นี่ก็ได้ครับผมอย่างหุ่นตัวสีขาวๆนั่น คือเพราะ มีบางสิ่งบางอย่างครับผม เจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ ชาริตวูด สาขาแฟชั่น ชิบหายแล้วไง ไม่นะมันเป็นอะไรกัน สวัสดี คุณยาม ชาริส อะไรของแกเนี่ยแกต้องการอะไร ฉันต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันแค่ต้องการเล่นด้วยเท่านั้นแหละ แล้วก็ เสื้อผ้าที่เธอสวมอยู่น่ะ ไม่ ชาริส ทางมันถูกกันไว้ด้วยหุ่นน่ะ ฉันต้องการเอามันออกไปหรือว่านายจะให้ฉันใช้มาตรการขั้นรุนแรง แน่นอน ฉันจะเอาพวกมันออกให้ ถ้านายส่งผู้หญิงคนนั้นมาให้ฉัน ไม่มีทาง โอ้ ใจเย็นก่อน คุณยาม ฉันแค่ต้องการเล่นกับเธอเท่านั้น หุบปากไปเลย เอาพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ฉันจะเอาพวกมันออกไป ที่รัก แต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนะก็คือ พวกนายต้องมาเล่นกับฉัน เราไม่มีเวลามาเล่นเกมอะไรของนายหรอกนะ นายก็รู้ดีนี่ว่ามันไม่ได้ผลหรอกนะ นี่มันเป็นสาขาของฉันแล้วก็ นายต้องทำตามกฎของฉัน นายรู้ใช่ไหมล่ะ นี่ ใจเย็นพ่อหนุ่ม ต้องเล่นอะไรเนี่ยกูไม่อยากเล่นเลย อยู่ดีกูได้มาเล่น ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม คุณยาม ตอนนี้ เรามาเริ่มเล่นกันเถอะเอาแบบเกมง่ายๆก่อนแล้วกันนะ เอาเป็นเกมซ่อนหากันแล้วกัน ถ้าหากว่าคุณสามารถหาฉันเจอแล้วก็ ฉันจะเอาหุ่นนั่นออกให้นาย แต่ถ้าพวกนายแพ้แล้วก็ อาจจะต้อง มอบผู้หญิงคนนั้นมาให้ฉัน เข้าใจไหม เอาละ ตัดตะดา ได้เวลาแล้วสิ Ann ตามฉันมานะ สเตย์มีอยู่กับฉัน ไปหาหุ่นครับทุกคน เอาทุกคนครับผมมีแผนแล้ววะ ผมจะเดินออกมาร่อมานิดนึงนะแล้วผมก็ขึ้นไปคืนนะผม โอเคครับ ใจเย็นคุณยาม ใจเย็นแล้วค่อยหาฉันนะ แค่นี้พอใช่ไหมล่ะ วิชาการจุกแบบ200 องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์ and ไอรอนนา <laughs> อะไรวะเนี่ยสัตว์มาได้อย่างไกลเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ต้องตายนะครับ เอาใหม่ดิ เคยดูวะสเต็ป ผมก็ทำการที่จะ อะไรของมันเนี่ยอันนี้ก็เร็วซะเหลือเกินอ่ะ ดูเวครับดูเวดูเว มันวิ่งเป็นอย่างนี้ อะไรวะเนี่ย ไป โอ้ เอ้ามันวิ่งเตลิดอ่ะ ไม่ได้แล้วสิ เอาใหม่ครับผมจะต้องไปหาที่ save ก่อนนะครับวิ่งลงไปข้างล่างก่อน หาจุดดีๆแล้วผมจะ save ว่ะ ผ่านตรงนี้ให้ได้ นะ เอ้าโดนได้ไงอ่ะ อะไรวะเฮ้ย หลายรอบอยู่นะเนี่ย หาว่าไป มันไม่ใช่เวนี้สิทำไมเองมาเวนี้วะ โอเค save เลย โอเค save อีกรอบหนึ่งครับ <laughs> นี่แหละนี่แหละ มันวิ่งมาก่อนครับเราจะซุยหลังไปเลยครับผม Save อีกรอบครับผม เพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ของเรา เกมต้อง save ดูเวครับดูเวดูเวดูเว ดูเว มาแล้ว ช้าก่อนคุณยามช้าก่อน อะไร เดี๋ยวก่อนนะมันหนีไปได้อะทุกคน ไอ้นี่มันเหลี่ยมจัดเลย ไอ้ผีเหลี่ยม เดี๋ยวเถอะ save อีกสักรอบครับผม คุยกับมันก่อน นี่แหละแล้วก็ save ปัญหาคือตอนนี้นะครับผมกลับไปแหละ ว้าว save อีกรอบครับผม <laughs> หลาย save มากบอกเลย อาจจะ save ทีหน่อยนะครับทุกคน เพื่อความชัวร์เพื่อความแม่นจำผมจะไม่ตาย นะ ไอ้เวนเอาอะไรเนี่ย บ้าไปแล้วก็จับเมื่อกี้อ่ะมันไม่ได้วะเฮ้ย นี่มันแปลกไปแล้วนี่นะไม่ใช่ละ เวนี่คงผิดสินะ อ้าวชิบหายเวผิดเว แกผมมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้อง save อีกครับผม เพื่อความชัวร์และความมั่นใจของผม ฮ่าฮ่าคิดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะกลับมาเดี๋ยวนี้เลย ไอ้นี่มันเหลี่ยมครับผมทุกคนมันเหลี่ยม ผมตอนนี้ผมอยู่ใน สิ่งที่เรียกว่า ง่ายๆวะ อยู่นี่แน่นอนเลย หรือไม่ก็ในนี้สินะ มันหายไปแล้วทุกคน มันกลับไปข้างหลังแน่นอนเลยอะ ว่าแล้วจริงๆมันเหลี่ยมจริงครับทุกคน ไอ้ผีนี่มันเหลี่ยมครับผม เราต้องกลับไปหามัน แล้วไงวะ ผมมาผ่านตรงนี้มามากมาย หลาย รอบ จนเรียกว่าชำนาญนะผม เอาดิ คิดว่าคุณจะทำอะไรผมได้ครับ ใจเย็นคุณยาม คุณสามารถทำได้ดีกว่านี้นะ หยุดวิ่งหนีเดี๋ยวนี้เลยนะ อีกแล้ววะ รอบนี้ผมว่ามันต้องเข้าไป กลับไปทางนู้นแน่นอนเลยอ่ะเราจะตามมันไปครับผม โดยผ่าน วิชาการ จุของเราเอง เอื้อกแตกแตกแบบไม่ต้องสืบ เอาใหม่ครับ save ก่อน โอเค เอา พอดีเลยนะ ไปแล้วครับผมปุ๊บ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  <laughs> ฉันไม่ไอ้กลางเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ จะบอกให้ อันนี้ก็เวไม่เปลี่ยนแล้วผม ก็ save เรื่อยๆครับ <laughs> save บ่อยนะทุกคน save ดีครับ ตอนนี้ปลอดภัยผมจำได้ save ดีครับผม เน้นความถี่ครับผม เฮ้อนี่ไง ขอบคุณ แล้วก็จะไปเดี๋ยวนี้แหละ บอสเดี๋ยวก่อน ขอโทษนะเพื่อนยาก ฉันไปก่อนละ มันตามมาครับผมมันไม่ยอมว่ะ มันบอกว่าโนแกจะไปไหนของแกน่ะยังไม่ไปเลยอะนะจริง ใจเย็นดิ เวนี้เวง่ายๆว่ะ รอหุ่นเวนี้ไปก่อน เอาบ้าจริงเลย ว่าจะไปได้ไปไม่ได้ ไม่ทำอะไรเลย สาย save ครับผมทุกคนผมสาย save ว่ะ อย่าบัง มันก็พึมพำนะครับวันโน อย่าไปเลยนะ กลับมาเล่นด้วยกันก่อน แต่เย็นพ่อหนุ่ม ไม่ใช่ว่าฉันจะออกไปได้ง่ายหรอกนะ ผมก็ออกไปได้ยากมากครับผมทุกคน เราหนีไปแล้วว่ะทุกคน แล้วรหัสเราวะ จำรหัสไม่ได้เนี่ยแล้วก็น่าจะ เดาเอานะครับขวา แล้วก็น่าจะประตูนี้แหละ ด้วยความที่ว่าผม มีเรื่องโชคลาภ3124ป่ะ TSK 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 นายรู้ใช่ไหม นั่นมันโง่มากเลยนะ <laughs> เหมือนเราจะทำสิ่งที่โง่ลงไป ใช่เหรอ นี่แหละเป็นหนทางที่ฉลาดที่สุดแล้ว ตอนนี้เราก็ Ann หนีไม่ได้นะผม เหนื่อยจังเลยอะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะออกห่างจากเขามามากแล้วนะ เธอโอเคหรือเปล่า Ann Ann เป็นอะไรไปน่ะ เดี๋ยวนะ Ann เหมือน Ann จะเกิดอาการเหนื่อยล้านะครับ เราต้องดูแลเธอ เธอคงรู้สึกกลัวและก็เหนื่อยมากๆ ตอนที่อยู่ที่นี่เป็นเวลานานๆ แล้วเราจะทำยังไงดีครับผม เราก็เดิน เฝ้า Ann นะครับ ไม่ห่างไปไหน จนกว่า Ann จะตื่นเราก็ต้องรอเธอพักไหมครับ นี่มันแย่มากเลยอะ นี่มันนานเกินไปแล้วนะ ถ้าว่ายิ่งนานขึ้น โรงเรียนนี้ก็อันตรายขึ้นมาก เราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว บางทีฉันควรจะไป ตรวจสอบพื้นที่ข้างหน้าก่อน เหมือนเราจะทิ้ง Ann ไว้นี่หรือเปล่า เราจะไปตรวจสอบ Ann ฉันรู้ว่า มีทางออก อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งบนชั้นนี้ ฉันจะกลับมาโอเคนะ ไม่ต้องกังวลไปนะ มันจะไม่นานเกินไปหรอก ฉันจะกลับมาแน่นอน เธอรู้ใช่ไหม ฉันสัญญานะ ฉันจะพาเธอออกไปจากที่นี่ให้ได้ นี่ครับผม เราเป็นยามที่รัก Ann มากนะครับ chapter 4นะผม เราเป็นยามมานะผม เป็นฮอนะครับ สักที่หนึ่ง เป็นโถง แล้วสิ่งที่เราได้พบเจอมันจะเป็นตัวอะไร เด็กผู้หญิงคนนี้มาอีกแล้วผม เดี๋ยวนะ นั่นมันเธอนี่นะ ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน เราต้องใจเย็นๆไว้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เอาละ โอเค เธอมาทำอะไรที่นี่กันนะ อันนี้เราใจเย็นอยู่นะครับ มีหุ่นนี่ด้วย เดี๋ยวนะ ยาม มันเรียกเราครับผม เฮ้ นี่มันยามสินะ ออกไปนะ ฉันยุ่งอยู่ <laughs> ใจเย็นก่อน นายยัง ตรวจสอบชั้นนี้อยู่อย่างนั้นเหรอ หืม ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหรือเปล่า ตอบฉันมานะ ฉันไม่มีเวลาให้กับไอ้สิ่งนี้หรอก หุบปาก ต้องบอกว่าผมไม่กล้าพูดดังนะครับ โอ๊ยเหมือนมันจะ เราตบมันมาทุกคน พังเลยเป็นหุ่นพังไปเลยวะ นายมันน่าหนวกหู นายมันน่ารำคาญแล้วครับผม ง่ายๆ ฉันต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด เร็วเท่าที่เป็นไปได้ เอาละผมสามารถฟาดได้ป่าวะผมมี ตอนนี้ มีอะไรบางอย่าง เปิดไม่ได้วะตรงนี้ โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวครับเอามาใหม่นะผมตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งอาจจะยาวว่ะถ้าคลิปนี้เล่นไปต่อ เอาละผม เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้เราก็มาไกลได้พอสมควรแล้วครับผมตอนนี้นะครับ Ann กำลังพักอยู่นะครับผมแล้วเราก็ต้องมาตามหาทางออกในชั้นนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่า มีตัวประหลาดเต็มไปหมดเลยนะครับที่ชั้นนี้นะครับผมแล้วก็มีระบบกลไกอะไรมากมายครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัว จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้ามาพบกันต่อนะครับสำหรับเกม Ann นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม